ในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปเรียกน้ำตาจากผู้ใช้บัญชี TikTok ภูกัน สิบเอ็ด ซึ่งเผยคลิปวิดีโอขณะที่เพื่อนนั่งร้องไห้ พร้อมกับถือเงินจำนวนหนึ่งไว้ในมือ ซึ่งมีบรรดาเพื่อนๆที่อยู่รอบข้างคอยส่งเสียงเชียร์และให้กำลังใจ โดยคลิปดังกล่าวมีแคปชั่นที่ว่าเมื่อเพื่อนเครียดเรื่องเงินค่าน้ำมันที่จะพาแม่ไปหาหมอรักษามะเร็งอย่างต่อเนื่อง อยากลองทำงานเอ็นชาย เพราะต้องหาเงินด่วน เพื่อนๆเลยร่วมหัวกันว่าวันนี้มา train งานว่าจะผ่านไหมนางก็ชนแก้วชงเหล้าให้เพื่อนทุกคนจนร้านเหล้าปิด พอทุกคนกลับก็เรี่ยรายเงินรวมเงินให้นาง เท่านั้นแหละน้ำตาแตก พร้อมติดแฮชแท็กเพื่อนไม่ทิ้งกัน หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นและชื่นชมเพื่อนๆเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นมีเพื่อนดีมีชัยไปกว่าใครแล้ว เพื่อนแท้เขาไม่ทิ้งกันจริง นับถือใจเพื่อนๆมาก เพื่อนแท้แบบนี้หายาก ต้องรักษาไว้ให้ดีเป็นต้น ในขณะเดียวกันบางส่วนก็ให้กำลังใจชายหนุ่มในคลิป เพราะเห็นอกเห็นใจและเข้าใจสถานการณ์ที่ชายหนุ่มต้องเผชิญ จึงได้อวยพรขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี